นะครับวันนี้ผมจะมา พามาชมผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้กำลัง ได้รับความสนใจนะครับ แล้วก็ เกิดประโยชน์มากที่สุดนะฮะเป็นไม้ทดแทนนะครับ อันนี้ทางภาษาภาคกลางหรือบ้านเราก็จะเรียกว่าไม้กระดานพื้นได้นะฮะแต่นี่เราจะเอาไม้ไผ่มาทำนะฮะเป็นไม้สับฟากนะครับ เข้ากันสองด้านนะฮะแล้วก็ใช้ไปเรียบเป็นพื้นได้นะครับ หรือจะเอาไปติด ผนังได้นะฮะความหนาตามที่เราต้องการเลยนะครับ จะใช้กี่มิลก็ บอกได้นะฮะ ตรงนี้ก็ ตอนนี้คือสำหรับผู้ที่มีความสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ สั่งทำเป็น ตามขนาดตามไซส์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ แล้วก็ความหนา แต่ความแข็งแรงนี้โอ้โหรับประกันว่าไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวผมจะ เทสให้ดูนะครับ
อันนี้ มันทำผมเห็นมีทั้งสองด้านด้านนี้เอาไปปูพื้นว่ะพี่
ใช่ฮะ ด้านนี้เอาไว้ปูพื้นฮะ
อ๋อแล้วด้านนี้เห็นมีข้ออยู่
ด้านนี้เอาไว้โชว์ฮะ ถ้าเป็นงานโชว์กั้นฝาผนัง
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นกั้นห้องพวกนี้ฮะ บางคนชอบอารมณ์ของไผ่
อ๋อ
อันนี้จะเป็นงานดิบๆนะครับ
อ๋อใช่ อันนี้ถ้าเราปูพื้นก็เอาที่มันเรียบๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้
อ๋อ
ปูพื้นก็เรียบๆขึ้นได้ฮะ อย่างนี้ฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้
อ๋อ
ไปอินกับผิวไผ่ฮะ
ปกติไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่นะผมเดิน
มีน้อยครับเพราะมีก็ราคาในตลาดยังสูงอยู่ครับ
เหรอ อ๋อถ้าอันนี้เห็นที่บางคนว่าเอามาทำพวกอะไรอาเสหรือคานแล้วป่ะที่ติดหนาๆหน่อยคือคานวางลูกทรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับได้ฮะ ได้ครับ
มันจะรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยเนาะ
ตรง ครับได้เยอะครับ
อืม ถ้าเนี่ยกับแนวเนี้ยถ้าเนี่ยกับช่องปกติเนี่ยเขาจะวางตรงวางคานห่างเท่าไหร่50เซนป่ะ
มันก็แล้วแต่ที่ใช้กัน50 40บ้าง50บ้างฮะ
อ๋อ
อยู่ที่ขนาดไม้ความกว้างของหน้าไม้ครับ
อ๋ออันนี้จากตรงนี้ถึงนู้นมันประมาณ140ถึงเท่าไหร่
130 ถึง 140 เซนครับ
อ๋อถ้าเราปกติถ้าเราวางอย่างนี้เหยียบมันจะหักไหมพี่
ถ้าเป็นไม้ทั่วๆไปก็ไม่น่าเหยียบฮะ
เหรอ
อาจจะทำให้เราร่วงได้ฮะถ้าเนื้อไม้ไม่ดีพอ
ถ้า อ๋อถ้าเป็นไม้ไผ่มันมีเส้นความยืดหยุ่นใช่ไหม
ครับ
เราลองเหยียบดูมันหัก
ลองดูนะฮะ
ลองดูลองเหยียบดูที่มันหักหรือเปล่า
ครับผม
พี่ปูหนักเท่าไหร่70ป่ะ
เดี๋ยว 70เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเพื่อมันหักเดี๋ยวมันหักฮะอย่าเพิ่งขึ้นนะฮะ
นะผม <laughs> ผม60กว่านะ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นคนเดียวกันนะครับ
อ่า
ลองดูนะฮะ
อืม
อันนี้ผมประมาณ70กว่านะครับ
เหรอ
ยังสบายเลยนะอาจารย์นะ
อืม
ไม่ธรรมดาครับไม้ไผ่
ผมขอขึ้นไปนะ
ครับเชิญให้อาจารย์ลองขึ้นยืนให้
เหรอ โอ้
คนรักไผ่ดูสักหน่อยครับ
100 กว่าโล
100 กว่าโลครับ
กับน้ำหนักเท่าไหร่นะอันนี้ช่องว่าง
อันนี้ประมาณเมตร 30ได้ฮะหรือเมตร
เหรอ
40ครับ
แข็งแรงสบายเนาะ
แข็งแรงครับ ตัวนี้สั่งได้นะครับ ก็ขั้นตอนก็จะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจก็จะยุ่งยากนิดนึงนะแต่เราเข้าใจแล้วก็ อยู่ที่เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เครื่องมือที่เราจะใช้ประกอบงานเนี่ย คือมันต้องมีการใส่กบนะฮะใส่กบให้หน้าเสมอกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้กาวเป็นตัวประกอบนะที่สำคัญมาก
งานตอนนี้ปกติเขาเอาอะไรเอาไม้อัดใส่ป่ะ
ส่วนมากเห็นเอาไม้อัดใส่ฮะ
เหรออันนี้พี่ปูทำอยู่กี่ชั้นอะ
อันนี้3ชั้นครับ
เอาสามชั้นเลยเหรอ
3ชั้นคือด้านบนด้านล่างด้านกลางตัวกลางก็ใช้เป็นไม้ไผ่
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าลักษณะพิเศษของไม้ไผ่คือเขายืดหยุ่นได้ฮะ
ครับอันนี้ถ้าเราอัดกาวเคลือบปูพื้นนี่ก็อยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีดิแล้วก็ถ้ามันกับไม่จริงเลยดิ
ครับ ถ้า เหมือนไม้จริงเลยถ้าไม่เปียกฝนนี่ก็ยาวเลยครับ
เนาะ อ๋อนี่พี่ปูทำขนาดกี่เมตรเนี่ย
ตัวนี้3 เมตรครับ
เหรอ
นะฮะ
แล้วก็อันนี้กว้างเท่าไหร่30 เซน25เซน
ประมาณ30 เซนครับ
อ๋อ
จะอยู่ตามที่เราต้องการเลยนะครับอยู่ที่ฟากด้วย
อ๋อถ้าเราทำแผ่นละ25 เซนสี่แผ่นเมตร ช่วยเราบรรจุแพ็คเป็นกล่องเหมือนกับกระดาษคอนวูดอะไรพอดีเปล่า
ผมว่าดีฮะตัวนี้น่าจะง่ายกว่าการขนส่ง
ฮะ อ๋อเราบรรจุแพ็ค
ครับ
กล่องห่อละสี่แผ่นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ห่อละสี่แผ่นแล้วก็ส่งไปอย่างเงี้ยนะว่าน่าจะง่ายเนาะ
ฮะ น่าจะง่ายครับ
อ่าฮะ
4แผ่น แล้วก็ทำเป็นดีมนะอาจารย์นะ
ครับ
ทำเป็นมัดเป็นมัด
เออ
นะฮะแล้วก็คำนวณได้ด้วยว่า บ้านเราขนาดนี้ใช้กี่เมตร
ใช่ใช่ใช่
ก็ง่ายดีง่ายดีครับ
เออผมว่าก็เป็นนวัตกรรมอีกแบบหนึ่งที่มัน
ครับ ครับ
จัดการง่ายเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็มันสามารถใช้กับงานเหล็กได้เลยนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
ครับเราขึ้นโครงเหล็กไว้เอาตัวนี้ถ้าคนชอบอารมณ์ของไผ่
ครับ
งานปูพื้นเนี่ยเอาตัวนี้ไปปูได้เพราะว่ามันมีหน้าเรียบอยู่แล้วฮะ
เออปกติผมจะทำนะให้มันชิดกันอย่างนี้ยากนะ
ครับ ครับครับ
<laughs> ไม่ง่ายเลยนะ
มันต้องมีขั้นตอนนะฮะมีการหนีบด้วยเนาะอาจารย์นะ
เหรอ เออใช่ใช่
มีการหนีบฮะหนีบแล้วก็บังคับให้เสมอครับ
อืม เออผมว่ามันก็โอเคนะสบายสบาย
ครับ ครับ
อันนี้ไอ้แผ่นหนึ่งนี่ปกติผมเห็นแล้วเขาขายกันตารางเมตรละพันกว่านี่ของพี่ถึงว่าเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวเรื่องราคาผมแจ้งทราบอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหาต้นทุนที่แท้จริงของมันนะ
อ๋อ ครับ
ครับผมเพราะว่า จริงๆไอ้ไม้ฟากราคามันมีอยู่แล้วฮะแล้วก็ ทีนี้มันจะไปติดตรงที่กาวที่เราใช้มันต้องเป็นกาวที่ต้องคัดมานะฮะกาวที่มันเหมาะสมกับงานชนิดนี้
อ๋อ อ้าวผมนึกว่าเป็นกาลาเทคไม่ใช่เหรอพี่
มันใช้ได้ฮะแต่มันจะอยู่ได้เฉพาะงานครับถ้าเป็นงานภายนอกถ้าโดนน้ำขึ้นมาก็จะมีปัญหาฮะ
เหรอ อ๋อ อ๋อนี่เรา
เดี๋ยวมันจะดีดตัว
ใช้กาวอย่างดีทำเนาะ
กาวอย่างดีครับครับเพราะว่าต้นทุนมันอยู่ตรงกาวฮะ
อ๋อครับ ใช่ใช่ใช่
ครับผมถ้าเป็นลาเท็กก็ไม่มีผลอะไรมากครับเพราะว่าลาเท็กมันก็ถูกครับ
ฮะ อ๋อ
ครับ ผมว่า
อันนี้
ส่วนหนึ่งราคามันน่าจะอยู่กับวัสดุที่เราใช้ฮะ
ใช่ใช่มันอันนี้พวกเราต้องใช้เป็นไผ่เนื้อแข็งอย่างเดียวพวกสปริงไผ่ซางอย่างเดียวป่ะ
ครับผม จริงๆมันได้หลายตัวฮะไผ่ตรงก็ได้ฮะแต่ว่าไผ่ตรงหม้อนี้จะหายากนิดนึง
ฮะ ไผ่ตรง อืม
นะครับหายากนิดนึงแต่ว่าไผ่ตรงนี้ก็จะทำให้ แข็งแรงเลยไผ่ซางนี่แต่เวลานี้ไผ่ซางง่ายสุดฮะ
ไผ่ซางเนาะ
ไผ่ซางหมุนครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีอยู่ทั่วไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ใช่ใช่
เวลานี้ก็ เขาเรียกว่ามีฐานการตลาดที่กว้าง
อืม
ครับหาตรงไหนก็ได้นะฮะ
อืม
แต่ไผ่ตรงนี้ หาได้ผมว่าน่าจะยากกว่ามากกว่า 50% นะเพราะว่ามันไม่มีคนตัด
หามันลำมันใหญ่เนาะ
ลำมันใหญ่ครับเพราะว่ามันโอ้โหมันแบกออกมาจากป่านี่ก็ไม่ธรรมดาฮะ
โอ้ตัดสองคนแทบไม่ไหว อืม
ทีนี้ค่าแรงตัดก็ค่อนข้างสูงนิดนึง
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่าเราจ้างถูกเขาก็ไม่ทำให้เพราะมันหนักฮะ
ครับได้เลยแล้วไอ้นี้ถ้าพี่ไอ้ที่พี่เขาอยากได้ติดต่อกันยังไงพี่
ครับ ติดต่อผ่านกลุ่มธุรกิจจากงานไม้ไผ่นะครับตัวนี้จะง่ายสุดเลย
อืม ครับ
นะคอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยฮะหรือว่าจะติดต่อผ่านเบอร์โทรก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเบอร์โทรอะไรพี่อะ
ก็ 083 9382390ครับหรือว่าจะติดต่อมาทางอาจารย์ธีเดชก็ได้ฮะ ครับ
โอเค
ก็ง่ายๆนะฮะ
ยังไงก็ฝากพี่ปูเขาด้วยเนาะ
ครับ
กับพี่ปูมีไปสร้างบ้านที่ไหนที่มันนั้นที่เพิ่งกลับมาเนี่ย
เพิ่งกลับมาจากแม่วางครับ
ล่าสุดไม่วางเนาะไม่วางสร้างช่วงไหนพี่เดือน
แม่วางฮะ 2 เดือนฮะ2 เดือน
อ๋อ 2 เดือนเนาะ
ก็ เมษาครับ
ครับผม
เมษาเริ่มลงหน้างานฮะ
โอ้ได้สบายเนี่ยมีไผ่
ครับ ครับ
มีใช้อุปกรณ์จำจากไผ่เนาะ
ครับ
โอ้เขาท่าได้ยังไงก็
ก็
ลองติดต่อดูนวัตกรรมใหม่ๆเนาะที่ว่าทำจากไอ้พื้นไม้ไผ่อย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ
ส่วนมากพวกผมไม่ค่อยเห็นมีใครทำนะ
ฮะ
ครับมีส่วนน้อยที่ทำกันเนาะ
ครับ
พื้นแบบมองไม่ทะลุเลยนะดู <laughs> ครับผม
มองไม่ทะลุครับ ตัวนี้เดี๋ยว ถ้าอยากไปศึกษาไปดูได้ ก็มี2ที่นะครับที่ดอยสะเก็ดที่หนึ่งนะฮะที่เป็นเขาเรียกว่าต้นสังกัดเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้นะฮะแล้วก็สอน แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่โคราชนะครับอันนี้ก็รอติดตามผลงาน นะฮะครับผมขอบคุณมากครับ